อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่หรือพอยอดกระตืออ่อนลงอ่อนลง
อ่อนหลงเอาหน้าอ่อนหลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่แหละสิเหนือสิห่อนปอนบอถิ่มวงปอนบอถิ่มวง
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลง
ปักหมุดที่นี่นครปฐม
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้ากี่กระตุกบ้านสะแกราย ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม
ค่ะเดี๋ยวเราพาไปพบกับประธานกลุ่มกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่หรือพอยอดกระตืออ่อนลงอ่อนลง
อ่อนหลงเอาหน้าอ่อนหลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่แหละ
นายวิทยานายยอดเป็นประธาน
สิเหนือสิห่อนปอนบอถิ่ม
การท่องเที่ยว ของชุมชนบ้านสแกลาย ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านก็คือดั้งเดิมชาวไทยทรงดำบ้านสแกลายเนี่ยอพยพมาจาก
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่หรือพอยอดกระตืออ่อนลงอ่อนลง
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีและได้ มาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านสแกลายเนี่ย200 กว่าปีแล้ว มีชาติพันธุ์ไทยทรงดำเกือบ
อ่อนหลงเอาหน้าอ่อนหลงรูปหล่อปอยงคนเดียวนี่แหละ
90% เป็นเชื้อสายไทยทรงดำ และไทยทรงดำของบ้านสแกลายเนี่ย
สิเหนือสิห่อนปอนบอถิ่มวงปอนบอถิ่มวง
ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การทำไร่ทำนาทำสวน
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลง
และ
อ่อนงามงามสัก 3 ชั่วโมงอ่อนดีดีสัก4
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา มีเอกล
ชั่วโมังผ่อนน้ำหนาสัก5 ชั่วโมง
กษณ์เป็นเฉพาะตัวเช่น การแต่งกาย
ไหลเจี๊ยจก
มีความรู้ในด้านการทอผ้า
ชั่วโมงหมื่น 6 ชั่วโมง
ว่างจากงาน
อ่อนหลงเอาหน้าอ่อนหลงอ่อนไหลอ่อนดีมาแต่ปีกายจะวิ่งตัวไปมาแต่ปีก่อนเจือเหล่าละครอ่อนหลงอ่อนหลง
การเกษตรแล้ว ชาวบ้านสแกลายเนี่ยมารวมกลุ่มกันทอผ้าชาวบ้านสแกลายเนี่ยมารวมกลุ่มกันทอผ้า
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงนายกหกลมปั่นเรามาฟอนเป็นพอมุงคือผุงปะก่อน
กี่กระตุกได้งบประมาณจากอบต. องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมและ พัฒนาชุมชน
แม่หญิงฟอนใจพอใจฟอนก่อนนางหญิงหยอกก่อนอ่อนลงอ่อนลง
วัฒนธรรมจังหวัด ได้เข้ามาสนับสนุนในชุมชนของเรา ในด้านการทอผ้า
อ่อนหลงเอาหน้าอ่อนหลงอ่อนคือขี่โคสุนาลำเข่าอ่อนคือขี่เหล่าเมาแต่บุญลาอ่อนตั้งซ้ายบ่มีปัญหา
ในหมู่บ้านของเรามีการทอผ้า กี่กระตุก และก็มีการทอผ้า เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยทรงดำก็คือว่าผ้าลายแตงโม
อ่อนตั้งขวาสู่ไหลเม็ดปืนสู่ไหลเม็ดปืน
มีผ้าพื้นผ้าตัดเสื้อ และก็ผ้าขาวม้าและอื่นๆอีกมากมาย
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงมีนกเลี้ยงโขงมาเลี้ยงควายเข่า
ชาวไทยทรงดำเนี่ย มีเอกลักษณ์
คนกินเหล้าเมานอนกลางกลางถ้าไหลไถเกื
เฉพาะตัว เช่นการแต่งกาย
อดินเกือหญ้ายังมีปัญญาต่อว่านกเลี้ยงลำหลานยังโตนกคือตกควายงูถือตูดควาย
ภาษาพูดภาษาเขียน และ มีพิธีกรรม คิด 12 คอง14 ก็คือว่ามีการ
ที่เราตื้อสายและหายยกเหลี่ยมที่เราตื้อเต้าของเรากินเหลือยังแอวแป๊ะแป้นแม่นแล้วว่าพิษ
ละเล่นพื้นบ้านในช่วงเดือน 12 ช่วงเดือนเมษายน ทุกวันที่ 8 เมษายนในหมู่บ้านของเราก็จะมีการเล่นคอนฟ้อนแคน
ที่ยกลักสั่งเหือนสว่าวสั่งเหือนสว่าที่เราโกปาที่ยาโกโองมักสาวคิวโกงปลาโอ่งลุดหรือปลาโอ่งลุดหรือ
และ ก็จะมีประเพณีที่เราสืบทอดต่อกันมาก็คือพิธีปัดตงพ่อใหม่ แล้วก็มีพิธีกรรม
อ่อนลงเอาหน้าอ่อนลงอ่อนยับอ่อนย่ายอ่อนไปเรื่อยเรื่อยมันเหนื่อยสนุก
เช่นการเลี้ยงผีบรรพบุรุษเขาเรียกว่าเส นเรือนหรือเสนหมู และพิธีงานศพแล้วก็
แขนขากระตุกลงตามจังหวะพอแกนตีกองทองไม้หยุ่นหยุ่นยับย่ายสายกลละเศร้าทนบ่ไหวเศร้าทนบ่ไหว
มีพิธีกรรม ด้านการกินก็คือ ชาวไทยทรงดำเนี่ย ทุกๆ 5 วันถึง 10 ครั้งก็จะประกอบพิธีป้าตรง
สนุกจังเลยสนุกจังหวาตั้งแต่อินมามาเจอมูนี่
การป้าตรงก็คือ เตรียมสำรับกับข้าวอาหารให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
บะค้นหูตึงยกมือปัวปัวบะค้นหูนัวแดนออกมาฟ้อนต้องเป็นง่อย่เปียนั่งเสียตลอดบะค้นตาบอดขึ้นอกขึ้นเจ้าฮาวาแล้วฮาวาแล้ว
ก็จะมีอาหาร ตางๆเช่นข้าวสวย 2ชาม ข้าว สวย 2 ชามแล้วก็กับข้าวปลาแห้งทอด
สวบสวบเอาหน้าสวบสวบแกงเลี้ยงเสือบวบแกงสมเสือป่าบอกคนตาดีสดน้ำแห่งทอด
แกง ผักต้มแล้วแต่ ที่จะมี ชาวไทยทรงดำนี้นับถือบรรพบุรุษ
บอกคนตาบอดเลยบอไหลกินแกงต้มยำเฮ็ดแล้วก็เม็ด
เป็นที่หนึ่งเลย และมี
ตะแล้วแกงต้มแกงเลี้ยงซักอย่างมักแล้ว
พิธีกรรมต่างๆที่ชาวไทยทรงดำบ้านสแกลาเนี้ยอนุรักษ์และสืบทอดต่อๆกันมา
ก็เผาลูกปานกินบ่ทันตาดีกินบ่ทันตาหูหนวกหูตึงนางหิวใส่ขอดบอกคนตาบอดนางหิวใส่แห่งกินก้อนกี่บานกินบ่ทันตาดีกินบ่ทันตาดีหาวาแล้วหาวา
ได้รับสนับสนุนจาก
แล้ว
พัฒนาชุมชนจังหวัดนครปฐมโครงการสร้าง
จังหน้าจังแกงผักปังเสาหนังหมูแห้งแกงผักแว้งสะปอไก่ตรง
รายได้จาก กิจการอาหารปลอดภัย ได้รับงบประมาณ ได้ใหม่ประดิษฐ์
แกงผักบุ้งสะปาอินสีแกงถั่วปักฮีสะหัวปลาก่อนแกงกันบอนสมสมหวานหวานแกงหัวขวานถาแบวแหลมตองแกงอุ๋งลูกสองหากินเจ็บเจ็บแกงป้าอีเน็บถ่ายบ่าวปอดีถ่ายบ่าวปอดีละหาวาแล้วหาวาแล้ว
ทั้งหมด 280 ใจ
จังนะจังแกงจังหมากินไหลเม็ดแกงจืดแกงเผ็ดแกงส้มส้มหวานจิ้มแกงหัวขวานตาเลือกตาปอตะโขมลูกฟ้องหน้าเบี้ยวหน้าเบ็ด
ปักมุด ศูนย์ ทอผ้ากี่กระตุกบ้านสแกลาย ตำบลดอนยะหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เข้ามาเที่ยวอย่าลืมสวมแมสหน้ากากอนามัยเนอะ
แกงอีเน็บเจ็บใส่เจ็บขุมเจ็บใส่เจ็บขุมโอ้ยโอ้ยสาวสาวบัวร้อยเขามาซอยไม่ทันสมัยโคกหลวงเขามาลวงอ้อฉันก็ยังบ่ตายฟอนไหลเชิบเชิบฟอนไหลเชิบเชิบ
สนุกจังเลยสนุกจังหวาฝนตกมาไหลละสลายจังเลยสลายจังเลย
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามค้นมากันก็ห้ามว่าไหล
ห้ามเจ็บห้ามตายห้ามเฒ่าห้ามแก่ห้ามเป็นพ่อแม่แล้วก็ห้ามบ่ไหล
ห้ามแหลดห้ามล้มห้ามเดือนห้ามปี